โยโย่ ตอนนี้ Necross ได้สร้างแฟนเพจแล้วนะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันล่ะ และอย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วย จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ของทางเพจนะครับ สวัสดีครับ ผม Necross ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Necross Gaming นะครับผมก็คลิปนี้จะมาแนะนำแนวทางการเล่นเนาะซึ่งทำยังไงให้พลังนะครับผมขึ้นเยอะๆในช่วงวันแรกหรือ 3 วันแรกนั่นเองนะครับผมหรือว่าอาทิตย์แรกนั่นเองนะครับผมนะสำหรับตรงนี้คือหลักการนั้นง่ายมากๆครับผมสำหรับการทำให้พลังเยอะๆคือคุณผู้ชม เก็บเพชรไว้เปิดแค่นี่ครับผมใช้แค่บวก กับ Energy นะเอาไปลงกับ Energy ทั้งหมดเลยสำหรับเพชรที่เรามีนั่นเองนะครับผมเราอย่าเพิ่งไปลงกาชา ซึ่งแน่นอนครับผมเรามีแค่ SSR การันตีตัวเดียวเราก็สามารถขึ้นพลังถึง 40,000 ได้นะผมซึ่งตอนนี้วันที่ 3 เนาะผม เมื่อเช้าเล่นไปนิดเดียวเองซึ่งไม่ได้เล่นเยอะเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูตัวละครของผมนะ
何それ、くだらないな。
นี่ครับผมตัวละครของผมก็มี SR เยอะนะผมแต่ว่าเน้นไปที่ SSR ในเรื่องของจักรพรรดิเด็กเนาะซึ่งผมมีอยู่ SSR อยู่ 2 ตัวนะครับผมซึ่งตัวละครก็ 2 ดาวเป็นที่เรียบร้อยนะแนะนำครับผมถ้าคุณผู้ชมอยากเวลไวหรือว่าอยากพลังเยอะไวๆนะครับผมให้ไปลงที่ Energy แล้วก็เอามาอัพดาวนั่นเองนะครับผมนะซึ่งวิธีอัพดาวก็มันจะสอนอยู่เนาะแต่ผมจะบอกอีกทีก็คือไปที่พัฒนาตรงนี้เนาะแล้วก็มาอัพ ปลดขีดนะครับผมนะซึ่งตรงนี้คุณผู้ชมจะต้องเล่นด่านในเรื่องไปก่อนนะเดี๋ยวมันจะมาสอนที่หลังตรงนี้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปปลีกย่อยอีกทีแล้วกันนะสำหรับฟังก์ชันต่างๆเดี๋ยวคลิปนี้มาแนะนำวิธีการเล่นแบบง่ายๆกันก่อนเนาะสำหรับวิธีการเล่นยังไงให้พลังงานไม่ใช่พลังงานสิพลังเยอะๆเนาะซึ่งเราเอาเพชรเนี่ยเรามีเพชรเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ผมมีอยู่300เนาะซึ่งมันซื้อแพ็คตรงนี้มันซื้อทั้งหมด ได้เยอะนะครับผมซึ่งมันได้60เนาะซึ่งทีแรกมันจะซื้อแค่50เอ้ยไม่ใช่50ซื้อที่0เนาะ0แล้วก็25 25 50 50แล้วก็100นะถ้าผมจำไม่ผิดถ้าจำผิดต้องขออภัยด้วยแนะนำซื้อแพ็คตรงนี้จนเพชรมันขึ้นไปที่เกือบ200เนาะซึ่งเราก็จะได้พลังงานมานี่เห็นไหมครับนี่ขึ้นมาแล้วพลังงาน หลังจากเราได้พลังงานเนาะเราก็เข้าไปที่ตัวละครเนาะ
何それ、くだらないな。
แล้วก็เข้าไปที่พัฒนาแล้วก็นี่ครับผมเรามาอัพขีดจำกัดของตัวละครก็คือพวกนี้เนาะ นี่มันก็จะมีด่านให้นะซึ่งผมแนะนำให้มาเล่นแบบนี้แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมไม่มีพลังงานหรือพลังงานน้อยแนะนำให้ไปเล่นเนื้อเรื่องก็ได้ เนื้อเรื่องคือมันจะเป็นไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับเนื้อเรื่องเนาะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายปลีกย่อยอีกทีแต่ว่าจะมาแนะนำหลักๆก่อนก็คือคลิปนี้นะครับผมนะซึ่งมันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆครับผมสำหรับการ อัพพลังนะซึ่งตอนนี้ผมพลังอยู่ 45,000 แล้วก็อยู่อันดับลานประลองที่ 464 เนาะซึ่งมันไม่ได้ขึ้นอะไรยากขนาดนั้นนะแค่เราเอาพวก Energy ไปลงกับพวก เอาเพชรนะไปลงกับ Energy เราไม่ต้องเอาเพชรไปเปิดกาชานะผมซึ่งกาชาเราได้ SSR ตัวเดียวเราก็พอเล่นได้นะผมเราไม่ได้น่าเกลียดอะไรขนาดนั้นนะสำหรับเกมนี้แต่ละตัวมันพอสู้ไหวแต่ละตัวมันจะมีเอฟเฟกต์ skill 2ดาวของมันนะซึ่งถ้าเราทำ2ดาวได้ก่อนแน่นอนครับผม skill ขึ้นเยอะมากครับผมนะเวลขึ้นเยอะมากแล้วก็พลังงานก็ขึ้นเยอะครับผมนะเอ้ยไม่ใช่พลังงานพลังนะผมค่าพลังขึ้นเยอะมากครับผมนะซึ่งพลังปกติจักรพรรดิเด็กตอนผมยังไม่2ดาวนะมันอยู่ที่ประมาณ
何それ、くだらないな。
5-6,000 แต่ว่าขึ้น 2 ดาวแล้วขึ้นเยอะมากครับผมขึ้นมาเกือบหมื่นเลยทีเดียวนะ แล้วก็จะมีระบบการ์ดอีกทีนึง ซึ่งระบบการ์ดมันก็จะสุ่มหาอุปกรณ์เนาะแนะนำให้คุณผู้ชมใส่เป็นเซตความเร็วแบบผมเลยนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ใส่เซตความเร็วลง PVP นั่นเองนะ ซึ่งตัวผมตีก่อนมูเมนไรเดอร์ครับผมนะ ซึ่งปกติมูเมนไรเดอร์ speed จะเยอะมากครับผม วิธีดู speed ก็กดมาที่หน้าปกติหน้านี้แล้วก็กดไปที่คุณสมบัตินะครับผมนะ คลิปนี้จะไปไวหน่อยต้องขออภัยด้วย ถ้าผมพูดเร็วเกินไปยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะ ซึ่งคลิปมันสามารถรีกลับได้นะคุณผู้ชมก็รีบ่อยๆแล้วกันนะ โอเค กดมาที่คุณสมบัติมันก็จะบอกคุณสมบัติของเรานะ ซึ่งตอนนี้ผมพลังโจมตีอยู่ 3,600 เนาะ แล้วก็เลือดอยู่ที่ 18,000 ค่าพลังป้องกันอยู่ที่ 900 แล้วก็ความเร็วอยู่ที่ 131 เลยทีเดียวนะสำหรับจักรพรรดิเด็กผม
僕塾あるから帰っていいかな。
ซึ่งแน่นอนครับผมใช้การ์ดนะ ซึ่งเป็นการ์ดอุปกรณ์ มันจะมีพวกความเร็วบวกแค่ 1 อันก็คือความเร็วบวก 20 นอกนั้นก็จะเป็นพวกพลังโจมตีกับป้องกันนะ ถ้าเป็นไปได้ให้ใส่พวกออฟความเร็วข้างล่างด้วยนะ ซึ่งออฟข้างล่างจะเป็นออฟถาวรของอุปกรณ์นะครับผมการ์ดอุปกรณ์ แต่ว่าไอ้พวกข้างบนเราสามารถตีบวกได้นะ ซึ่งถ้าเราตีบวกมันก็จะเป็นแบบนี้ครับผมนะ กดเข้ามาปุ๊บ กดเข้าตีบวก มันจะใช้การ์ดนี้ตีบวกนะ ซึ่งแต่ละอันก็จะใช้แตกต่างกันไปนะผม คือการ์ดนี้หาได้จากการไปสู้กับราชานั่นเองครับ คือถ้าเล่นมาเรื่อยๆ เวลก่อนได้เปรียบก่อนเยอะมากครับ บอกเลยว่าช่วงแรกๆเน้นไปที่ Energy ซึ่งอันนี้ผมพลาดวันแรกผมไปลงกับกาชานะ ก็เลยเจ็บช้ำมาบอกคุณผู้ชมนั่นเองนะ ซึ่งกาชาแนะนำอย่าครับผม อย่าหยุดเลยกาชาหยุดไปเลยครับผมนะ ใครคิดจะเปิดกาชาหาทัตสึมากิหรือหาตัวอื่นๆ แนะนำหยุดความคิดนั่นเดี๋ยวนี้ครับผม ให้แนะนำไปหา Energy นะครับผม Energy สำคัญมากๆนะ นี่ผมก็จะเข้ามาแต่ละวันผมก็เข้ามาแบบนี้แหละ กดตัวละคร
それくだらないな。
แล้วกดพัฒนา แต่ว่าถ้าเวลตัวละครตรงเนี้ยเวลมันตันแล้วคือไม่สามารถพัฒนาต่อได้ผมก็ไปเล่นเนื้อเรื่องหลักไปเรื่อยๆนะ ซึ่งเนื้อเรื่องหลักก็ไม่ได้ผ่านยากอะไรขนาดนั้นเนาะ โอเคเดี๋ยวผมกดมาที่บวก2ตรงนี้เนาะ มันจะเป็นเอจิบวก2ก็คือเอจิขั้น2นั่นเอง กดเข้าไปวิธีหาก็กดหมัดเดียวอย่างนี้เลย ซึ่งผมขาดเอจิอยู่เท่าไหร่ ประมาณเกือบ10เนาะก็เลยกด ผ่าน10ครั้ง กดไปเลยครับผมไม่ต้องห่วง พวกนี้มันสามารถเอาไปทบแทนกันได้นะครับผมนะเมื่อกี้พูดว่าทบนะปกติจะพูดว่าทดนะขออภัยด้วยนะครับผม โอเค หลังจากที่เราได้มาก็เป็นแบบนี้เนาะโอเค ตอนนี้ก็ได้เอจิบวก2เรียบร้อยนะครับผม ซึ่งผมจะมาหาตรงนี้ก็คือบวก3ต่อนะ ซึ่งเหรียญบวก3ก็วิธีหาก็อยู่เหมือนเดิมเลย ซึ่งกดไปสู่ตรงนี้ได้นะผมมันไปสู่ก็คือเข้าดันทันทีนะครับผม ซึ่งเราก็เล่นไปเรื่อยๆ มันจะมาประมาณ คือถ้าเรากดไปสู่มันก็เหมือนกับการที่เรามาในเรื่องหลักนะครับผม ก็คือสิ่งที่เรายังมาไม่ถึง แต่ว่าถ้าเรากดหมัดเดียวก็คือมันจะมาประมาณว่าเราเคยผ่านมาแล้วนั่นเอง ก็คือสามารถกดเล่นได้เลยนะครับผมนะสำหรับตรงนี้นี่ก็ง่ายๆครับผมสำหรับการอัพพลังเนาะส่วนฟังก์ชันข้างล่างนี้แนะนำครับผมคุณผู้ชมเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะเปิดให้ยิ่งเวลไวก่อนและยิ่งทำ2ดาวได้ไวกว่าโคตรได้เปรียบครับบอกเลยครับผมนะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม อ๋อผมลืมบอกคุณผู้ชมไปนะผมอย่าลืมเข้ามารับพลังงานฟรีที่โบนัสตรงนี้นะผมนะกดเข้ามาที่โบนัสแล้วหลังจากนั้นไปที่ข้างล่างครับผมรับพลังงานนั่นเองคือมันจะมีช่วงเวลาให้เราได้รับพลังงานฟรีนะถ้าเราไปไม่ทันก็จะได้ใช้ 20 เพชรในการซื้อนะผมเราจะได้มา 60 พลังงานนั่นเองครับผมนะสำหรับการหาพลังงานนะผมเน้นไปที่พลังงานเลยสำหรับการทำให้เวลไวๆแล้วก็ได้พลังเยอะๆนะเน้นไปที่ Energy นะผมส่วนตรงนี้เดี๋ยวมันก็จะเปิดให้คุณผู้ชมนะสำหรับ Energy สีม่วงโอเคไปจริงๆแล้วบาย